เอาละวันนี้ข้ามี จุดประสงค์ที่จะมาเลือกลูกสาวของท่าน
เอาเอาเอา
เชิญจ้าเชิญจ้
เชิญ
ลูกสาว
าเชิญ
พระธิดา
พ่อ
ลูกสาวค่ะ
เชิญพระธิดาพระยาค่ะ
มายืนเรียงแถว
เดินเลยทางนี้เลย
เชิญเลยค่ะพระธิดาพระยาค่ะ
หนู
เชิญเรียงแถวตรงนี้นะเออ พระยาค่ะระวังพระองค์
รถ รจนา
อยากมีผัวนะไอ้ตัวเนี้ย
เชิญพระยาค่ะ เอาละค่ะพระยาค่ะ
รถจะดีๆก็ได้ลูก
อ่าเชิญพระองค์เล็กพระยาค่ะ
อ่าก่อนอื่นนะคะเราจะมีพิธีการมีอุปกรณ์ในการเลือกคู่นะคะ ก่อนอื่นฉันขออธิบายหน่อยนะคือคืออ้าว
จะเกะกะทำไมเนี่ย
ทำไมทรงพระผัดข้าอย่างนี้
โอ้ยไม่สมบัติก็บุญแล้ว
เขาทรงพระรังเกียจแหละ
ฟังฟังพระมเหสีสักครู่พระยาค่ะ
อ่ะเชิญเชิญ
เชิญ
ในนี้นะคะจะมีไข่อยู่ไข่แต่ละใบเปิดออกมาก็จะมีหมายเลข
อืม
พระยาค่ะ
ท่านเปิดหมายเลขตรงกับหมายเลขของลูกข้าถ้าเปิดเบอร์สามมาตรงกันเจ้าก็เอาเบอร์สามไป
ค่ะ เอาเบอร์สาม
แสดงว่าเจ้า
ข้า
เลย
ข้าอยากได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองมาก
เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ข้าหวงแหนนักโอ้โห
นี่แหละข้าอยากได้
แน่เป็นซะอย่างเงี้ย เป็นซะอย่างเงี้ยทุกทีเลยเนี่ย
แล้วเบอร์อื่นมีทำไมไม่เลือกเรา
เออ
ข้าเห็นสวดทรงแล้วบรรยากาศน่าทรงพุ่งเหลาชายมาก
ใจตรงกันอีกอะ
มึงนี่เห็นอะไรบึ้มบึ้มไหมเนี่ยเมื่อกี้เห็นถังแก๊สก็ไปนูเนีย
อ้าว
แบบ ติ้วติ้วไอ้พงติ้วเลยครับติ้วติ้ว
ไปดูไปไปดูดิน้ำน้ำเข้านายัง
ถ้าใครได้หมดทุกใบได้ไหม
หนึ่งลูกพระองค์หนึ่งลูก หนึ่งใบพระองค์ อย่าเพิ่งเปิดพระองค์
เอาละ
แล้วจะรู้ได้ไงอะว่าเลขไหนอะ
เดี๋ยวก็ต้อง
เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
แกะเอานี่ไง
ไม่เอาไม่อยากแกะเสียของอยากรู้เลย
นี่ ออกจากเมืองไป ไปไอ้ไอ้วุ่นวาย
ช่างเรื่องมากเสียจริง
จริงๆเลยเชียวข้าวเหนียวส้มตำ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
ห้ามเปิดพระองค์อย่าเปิด
อ่ะ
อ่ะเชิญจ้ะ
เชิญหอยโข่ง
โอ้ยนี่ล้วงอย่างสุภาพ
ถอยมาก่อนพระองค์ อ่าได้แล้วถอยแล้วครับ
โอ้นี่เจ้าชายอ่ะเนี่ย
เนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงไอ้ตัวเนี้ยกลัวจะพาลูกสาวไปไม่รอด
เอาเสด็จพ่อยกยก
กระหม่อมท่านเองพะยะค่ะ
โอ้ยยกขนาดนี้มันต้องมัน ให้เกียรติแล้วแหละ
เชิญพระองค์พะยะค่ะ
อืม
เอ่อพระสัง แลกเลยไหมเปลี่ยนกันนี่จริงๆแล้วหม่อมท่านเปิดดูแล้วแต่ทีนี้ไม่ชอบอ่ะ
เอา
ก็เลยอยากเปลี่ยน
ก็แสดงว่าท่านได้เห็นเบอร์แล้ว
เห็นแล้ว
อ่ะไม่เป็นไร
เออ
อ่ะอ่ะ
เปิดแต่ละคนเลย
อ่ะใครได้เบอร์ไหน
อ่ะเปิดเลยอ้าว แล้วก็ไปตามเบอร์ของตัวเอง
ตรงกับลูกสาวข้าคนไหนก็
ไอ้ได้เบอร์อะไรเอ้
พาไปได้เลย
เลยเวลาแล้วครับ
ยอ้าวไปเบอร์หนึ่งไป
อ่ะไปเลยอ่ะไปเลย
เดี๋ยว
ดูดิ
เบอร์อะไร
ได้เบอร์หนึ่ง ลูกเอ้ย เวรกรรมอัปมงคลชีวิต
ไป
โอ้โห
อ่ะไปเลยจ้าไปเลยรับไปเลยจ้า
ไปไปเบอร์หกไป เบอร์อะไร เลยจ้ะ
เอ้ยเอ้ยขอร้องเลี้ยงกันให้รอดเลยเฮ้ย
เอาเข้าไปเข้าไป
อ้าว ยังเหลือลูกคนเล็กของข้า
อะไรนะ
ลูกคนเล็กของข้า แม่รจนา
ข้าขอส่งลากลับเมืองชั่วขณะ
เหมือนกัน